ส่วนหล่อเสน่ห์ล้นอย่างพี่ชาคริตเขาก็ขอให้กำลังใจทุกๆคนด้วยการสร้างผลงานดีๆออกมาให้ความบันเทิงกับคุณผู้ชมค่ะ ส่วนพี่หมิวลลิตาเขาก็ขอดันลูกชายคนเล็กแจ้งเกิดเป็นพระเอกช่องสามด้วยล่ะค่ะ
ได้ฤกษ์ดีบวงสรวงเปิดกล้องเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับละครเรื่องแรกของผู้จัดน้องใหม่ดาวพฤทัยกับละครรักโรแมนติกแหม่มแก้มแดง ที่เช้านี้ยกทีมทั้งพระเอกชาคริตแย้มนาม สาวแมทภีรนีย์วุ้นเส้นวิริธิภา หนุ่มเป้ทวีฤทธิ์เมเฟื่องอารมณ์และเพื่อนนักแสดงครบเซตมาร่วมบวงสรวงเอาฤกษ์เอาชัย โดยมีเพื่อนสนิทสาวแคทริยาแม็กอินทอชมาช่วยเชียร์แถมน้องรักหนุ่มดังพันกรก็เตรียมตัวทำเพลงประกอบละครให้ได้เคลิ้มกันแน่นอน งานนี้ยังเตรียมยกทีมบินลัดฟ้าไปเก็บภาพสวยกันถึงประเทศอังกฤษกลางเดือนหน้าอีกด้วยค่ะ
ฟิตร่างกายฟิตอะไรเพราะเพราะ แปดเก้าตอนแรกนี่อยู่ลอนดอนหมดเลยนะก็ไม่เกรงอะค่ะ
ใช่ใช่
ก็
ครับอย่าเกรงเลย
อืม <laughs> พี่คริสเขาก็โอเคอะค่ะ เหมือนพี่วุ้นเส้นน่ะเขาก็โอเค
อืม
น่ารักกันทั้งสองคนเลย
จะโบยไปไหนล่ะ
จริงๆดีใจค่ะไม่ตกใจค่ะก็ดีใจที่แบบว่าได้ร่วมงานกันแล้วก็จะได้มีคนช่วยด้วย
โอ้ยไม่ต้องแนะนำแล้วผมไปนั่งดูเขาเล่นละครผมยังหลุดเองเลย ฮะผมมากลัวตัวเองมากกว่า
ก็
ไม่ค่อยนะ
วุ้นวุ้นแนะนำอะไรพี่คิดเหรอคะ แนะนำให้เป็นเด็กดีก็พอค่ะ
ตื่นนะตื่นตื่นนะตื่น
ตรงเวลาเดียวอย่างนี้
เออตรงเวลานะตรงเวลา
มีที่ไม่ได้มาวันนี้หนึ่งท่านคือน้องอีตันลูกชายพี่หมิวก็ก็เลยเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกคุณแม่คุณยายก็เตรียมซ้อมบทมาพรุ่งนี้เปิดกล้องวันแรกน้องอีตันจะเข้าฉากแรกด้วยค่ะหวังว่าคุณผู้ชมที่ทำงานมาเหนื่อยๆได้ดูละครทางช่องสามก็คงได้รับความสบายใจความบันเทิงแล้วก็หวังว่าคงมีความสุขกับละครเรื่องแหม่มแก้มแดง